เหลือไว้แต่ความทรงจำที่เธอนั้นได้ทำให้ฉันช้ำและก็มองไม่ เหลือแต่ความหลังฝังใจ คืนก่อนเรานั้นได้ มีอะไรต่อกัน เหลือไว้แต่ความอาวรณ์ ภาพความหลังล้าวลอน ติดตามหลอนให้ใจไหว หวั่น เคยสุขเคยทุกข์ร่วมกัน เธอกลับมาห้ำหัน เธอช่างลืมฉันลง มองอดีตที่มันขมขื่น กล้ำกลืนไว้ บทใจแทบกลายเป็นผง จิตใจเธอนั้นเหมือนน้ำขึ้นน้ำลง เปลี่ยนไปไม่เคยมั่นคง ไม่เคยซื่อตรงต่อใคร เหลือไว้แต่ความลวนเล จากความรักเสเพล ที่เธอนั้นทุ่มเทไว้ให้ รอยเศร้ารอยร้าวอะไร ความผิดหวังครั้งใหญ่ จำไว้จนวันตาย เหลือไว้แต่ความรวนเล จากความรักเสเพล ที่เธอนั้นทุ่มเทไว้ให้ รอยเศร้ารอยร้าวอะไร ความผิดหวังครั้งใหญ่ จำไว้จนวันตาย